คุณวันอาทิตย์จ้ะ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลานะคะ จนถึงวันที่ 6 พฤศจิกา ใบที่ 1 จักรพรรดิ ไพ่ดี ไพ่เดินทาง รถ ขยัน ตั้งใจ มีเป้าหมายค่ะ อุ้ย เดินไปดูที่ หรือจะเปลี่ยนล้อรถ หรือจะไปซื้อรถจ้ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีเนาะ ช่วงปลายสัปดาห์ ต้นปลายเดือนจนถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ดีตำแหน่งแฟนก็ไม่เสียหายด้วยนะ ยกเว้นถ้าแฟนเจ้าชู้อาจจะเหนื่อยหัวใจสักนิดนึงนะคะ ฐานดวงดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ ดีจังเลยจ้ะ ประตูโชคก็เปิด อุ๊ยยังไงคะ ไพ่ของคุณมารวมกันน่ะ ล้างไม่สะอาดหรือว่ายังไง ไพ่มันขึ้นมาดีมาก เทพีโชค ราชาโชคมาในตำแหน่งดวง มาในช่วง 2-3 วันนี้เลยนะคะ มีดวงเดินทางไกลต่างประเทศต่างแดน งานออนไลน์งานค้าขายถ้าขยัน เป็นจังหวะรับทรัพย์ได้เงินก้อนใหญ่ แถมมีลุ้นโชคด้วย ตำแหน่งคุณพ่อคุณแม่ดีมาก ฐานดวงก็ดี ไพ่แบบเนี้ย ถ้าทำตัวดี ทำตัวน่ารัก ไม่ใจร้ายกับใคร ไม่เอาเปรียบใคร ไม่หลอกใคร ดีแบบดีปังไปเลยนะ ในนี้มันบอกเลยว่ามรดกทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะมีโชคจากผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะ เนาะ เปิด อันนี้ก็เปิดนะ 31 1 2 3 ประตูงานก็เปิด ประตูแห่งการจัดการเจรจานัดหมาย นะคะ แต่ปลายสัปดาห์ไม่สู้ดี ช่วงวันที่ 6 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนดีต้น แต่ตอนปลายอาจจะมีปัญหา คำพูดเป็นหลัก คำพูดเรื่องเก่าเรื่องเดิม คำแช่งคำว่า คำด่าคำว่า หรือสุขภาพอาจจะทำให้เกิดปัญหาก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นระวังช่วงวันที่ 6 จ้ะ นอกนั้นดีหมดเลยนะ สัปดาห์นี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเลื่อนนัดผิดนัด ยอดขายอาจจะดีบ้างอืดบ้าง แต่รวมๆยังถือว่าโอเคดีอยู่นะคะ ตำแหน่งแฟนไม่ค่อยดี บางทีแฟนอาจจะป่วย แฟนอาจจะไม่สบายติดต่อไม่ได้ หรือมีปัญหางอนกันไม่เข้าใจกัน มาจากเรื่องดักเรื่องเก่าเรื่องเดิม ใครที่มีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า รักรักเลิกเลิก ปัญหาเก่าที่แก้ไม่ได้ คิดไม่ตก ยังวนๆอยู่นะคะ เนาะ งานยังโอเคนะ มีโอกาสดีในเรื่องของการขยับขยายปรับตำแหน่งงาน หรือการเดินทางไปพูดคุย เจรจางานขายของ ดีหมดเลย บางคนก็ไปจัดการเรื่องลูกเรื่องเต้า เนาะ ประตูเงินยังเปิดจ้ะ ประตูโชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ ทั้งๆที่เทพีโชคมา แต่ถามว่าพอมีลุ้นไหม ก็ยังพอมีลุ้นอยู่ สัปดาห์นี้นะคะ โดดเด่นมาก ไพ่2ใบเนี่ย เจ้าของธุรกิจนะคะ เจ้าของกิจการ ระดับหัวหน้า หรือคนที่มีคน support ช่วยเหลือ ถือว่าวาสนาดี ที่เหลืออยู่ที่การบริหารจัดการตัวเอง ห้ามใช้อารมณ์ ห้ามหลงเชื่อใครง่ายๆ นะคะ เนาะ ความรักบอกไปแล้วในเรื่องของความรัก แต่ถ้าโสดเนี่ยมีโอกาสที่คุณอาจจะเจอคนแดนไกล มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีก็ได้ แต่ถ้ารวมๆเรื่อยๆเนี่ยอย่าไปทะเลาะอะไรกัน คนเก่าจะวนกลับมานะจ๊ะ คู่ชู้คู่ซ้อนยังดำเนินไปเรื่อยๆ คู่ที่ดีรักษากันเอาไว้ให้มั่น และดูแลสุขภาพของแฟนให้ดีหน่อย หนุ่มๆคุณจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะ จีบใครก็มีโอกาสที่จะติด เพราะฉะนั้นอย่านอกลู่นอกทาง สาวๆพูดจาให้เพราะๆหน่อย คนที่อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ ยัง support ช่วยเหลืออยู่ และไม่ลุ้นว่าอาจจะมีคนใหม่เข้ามาด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นดวงดีจังอะ นะ มาต่อนะ สุขภาพนะคะ เรื่องระวังโรคเครียด กังวลใจคิดมากไปเอง สายตาหัวเข่านะคะ ไม่ออกกำลังกาย ปวดหลังปวดเอว ระวังเรื่องอาหารการกินสักนิดนึง บางคนจะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าเดินไม่ค่อยถนัด บางคนจะแน่นหน้าอกดูแลตัวเองนะ ช่วงวันที่6เนี่ยน่ากังวลใจเรื่องสุขภาพมากเป็นพิเศษ ช่วงเนี้ยมีดวงเดินทางทั้งงานบุญงานบวชงานนู่นงานนี่เนี่ยมีเข้ามาตลอดเลยนะคะ ประตูงานก็ดีด้วย เพราะฉะนั้นลุยตกงานมีโอกาสได้งาน แต่ถ้าเกิดยังทำงานอยู่ระวังคนปากไม่ดี ระวังปัญหาเก่า ระวังคำพูดจะทำให้อึดอัดใจจ้ะมาต่อนะ สีเสริมดวงเนาะ สีเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ แนะนำให้เป็นสีชมพูแดง แซมเข้าไปกับสีขรึมๆนะ นะคะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ อย่ามั่นใจในตัวเองเกินไป รู้จักคิดถึงบุญคุณความดีของคนอื่นนะคะ นะ รู้จักใจดีมีเมตตาไม่ใช้คำพูดและอำนาจไปในทางที่ผิด ถือว่าเป็นการเสริมดวง และดูแลคุณพ่อกับคุณแม่ให้ดีเสริมดวงมากเลย มีดวงเดินทาง เพราะฉะนั้นตรวจเช็คช่วงล่างของรถหน่อย ล้อรถเป็นยังไง แต่บางคนก็กำลังจะไปดูที่ ไปเปลี่ยนรถ ไปซ่อมรถ เอารถเข้าศูนย์ก็ลุยทำเลยจ้ะ ประตูงานเปิดเด่นมากนะคะ ช่วงวันที่ 4 ประตูเงินก็เปิด วันที่ 3 ประตูความโชคดีเทพีโชค วันที่ 2 นะคะ ล้อมวงพูดคุยเจรจางานดีลงาน วันที่ 2 วันที่ 1 นะคะ เดินทางไกลไปไหนต้องไป นี่เลยวันที่ 31 ก็มา เพราะฉะนั้นลุยจ้ะนะคะ แต่ในนี้มันเป็นแบบนี้นิดนึง ถ้านัดรับเงิน นัดดูที่ มีดวงเดินทางไปดูที่ ไปหาเพื่อนเก่าคนเก่านะคะ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวบางทีอาจจะไปเลื่อนไปช้าบ้าง ก็เผื่อใจไว้สักนิดนึงเนาะ ทวงถามตามสักหน่อย ถ้าใครจะช้าใครจะเลทนะจ๊ะ นะ ครบจ้ะ เลข เนาะ วิธีแก้เคสเสริมดวงสัปดาห์นี้ พูดดีๆ พูดเพราะๆ อย่าพูดไม่ดีกับใคร อย่าใส่ร้ายใครนะ ไพ่มันขึ้นมาเลยว่า ถ้าใส่ร้าย ถ้าว่าร้ายใครเนี่ย จะอับโชคนะคะ 3 4 7 จ้ะ เป็นเลขของคุณ ใครจะไปถือศีล ไปทำบุญ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ